ดูย่าหนูสิคะย่าหนู
อุ้ย
เสบียงรอไว้
ทำไมคอกสกปรกแบบนี้ฮะ
ก็หนูสกปรกนะคะวันนี้คุณพ่อยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ
อู้ทำไมคอกมุนแบบนี้ อุ้ย
พี่ควายมันเข้ามาดูเลยพี่ควาย
ฝนตกอุ้ย มีหอดบ่อโคลนส่วนตัวอีกคนนี้โอ้ เฮ้ย คักคักขนาด เป็นคักแห้ง
ดูกระมังน้ำเต็มเลยค่ะ
น้ำเต็มเลยครับ
น้ำฝนแรงมากเลย เดี๋ยวคุณแม่จะเอาอะไรอีก สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องทรายทอง FAMILY นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาเก็บกากข้าวนะคะ
โอ้ ดูกาข้าวคุณแม่เลย
ข้าวมีแต่กากนะคะ ข้าวหอมมะลิ
โอ้ข้าวสวยเนาะคุณแม่
ข้าวหอมมะลินะคะ หอมมะลิสุรินทร์ทุ่งกุลานะคะ
โอ้ข้าวสวยเนาะ
สวยไหมคะ เดี๋ยวแต่ว่าอยากมีเม็ดดำๆหน่อยค่ะ ต้องเก็บก่อนหุงนะคะถึงจะกินได้
ไปพาไป นี่ก็หน้าบ้านสายทองครับน้ำท่วมนะครับนี่
น้ำท่วมเลยค่ะวันนี้
ฝนตกนะครับ นี่เลยครับน้ำท่วมมาเลยครับ ไหนเราไปดูหนูน้อยของเรา สาวเด็กหญิงน้อยของ อุ้ย อุ้ยนี่ฝนไม่กี่ชั่วโมงนะครับนี่ <coughs> สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ โอ้เป็นสไลเดอร์นะครับนี่ โอ้ยสนุกจังเลย โอ้เล่นกับคุณแม่นะครับนี่ <laughs> อุ้ยเผือกเลยครับ เล่นอยู่กับคุณแม่นะครับมีสองคนครับ อุ้ย เกือบคนครับนี่อุ้ย
ฝนตกทั้งวันเลยนะคะวันนี้นะคะ
อุ้ย
ดูน้องสิคะ มีความสุขมากเลยวันนี้ฝนตกร้อนมาหลายวัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ม้วนคักม้วนคักเลย
บริเวณบ้านสิคะ
เป็นบวก เป็นบวกเนี่ยม้วนแห้ง
วิ่งลัดเลยนะหนึ่ง จอมป่วน ไม่สงสารคุณแม่เลยคุณแม่
กระเด็นนะครับนี่
เพิ่มดิดื้อ
ถูให้ดูไหม
ดูยาแล้วดูยาแล้ว
เคยถูแห้งใช่ไหม
คัน มวนแห้งนะคะมวนแห้ง หนูจะเล่นโคลนทั้งวันเลยนะคะทั้งคืนยังไม่ได้นอนเลยนะวันนี้ไม่นอนไม่นอนกลางวัน วันนี้จะดูว่าวันนี้เขาจะไปนอนกันตอนไหนแม่กับลูก
ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ
หนูไม่นอนนะคะวันนี้นะคะพี่ FC วันนี้หนูไม่นอนนะคะ หนูจะไปนอนตอนไหนเนาะ
พาทางนี้พาทาง
หนูจะไปนอนตอนไหนเนาะมือมอมมอมแมม
พ่อเพิ่งมาครับนี่
คุณพ่อก็ไป ดูนาค่ะ ขึ้นไปเลยหมวนแหงวันนี้หมวนแหงเล่นโคลนทั้งวันเลย
พ่อมาแล้ว
หนูหมวนแหงนะคะ เห็นคุณพ่อมาหรือยังคะเห็นโอ้คุณหนูหมวนมากเลย
เละหมดเลยคอกนี่
คอกเละ
คอกเละ
คอกเละมากเลย พายุเข้านะคะประเทศไทยเรา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพายุเข้าค่ะ เข้าวันที่9เข้าตั้งแต่เมื่อเช้า
อุ้ย
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะหนูก็ชอบชอบนะคะดิดูหน้าหนูสิคะ คุณแม่ก็กินทั้งวันเหมือนกัน
คุณแม่ก็กินทั้งวันนะครับลูกก็เล่นทั้งวันนะครับ
คุณพ่อมาทำความสะอาดคอกช้าง
ไปหาแม่ไปไปไป
หาแม่มา
เอิน
ไปหาคุณแม่ได้ จะไปหาพี่
เอินไปเอินไปไหนแม่
เกียร์บอกไปหาพี่ก้องโอ้ยจะไปอยู่กล้องนี่คนชอบกล้องเนาะ
ก็ชอบกล้องเนาะ
จะไปจับพี่เกียร์แล้ว จับมือกล้องแล้ว
อย่าไปจับพี่เด้อ
ไม่มีใครอันนี้เลยนะไม่ได้อาบด้วยมอมแมม ไม่มีใครเข้าใกล้เลยนะคะ ไม่มีใครเข้าใกล้หนูเลยนะนี่
เดี๋ยวนี้ต้องให้พี่จามมานะครับนี่
พี่จาก็ไม่มาใกล้เลยวันนี้ ตัวหนูมาสู่อับโปะจังเลย
คันนะครับ
อับโปะจังเลยเนาะ คุณพ่อยังไม่มาทำความสะอาดคอกเลยนะวันนี้ คุณแม่ทำไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วแม่จะไปเอากล้วยมาให้กินนะคะกล้วยอะไรอยู่
เสียง <laughs> หาคุณแม่หน่อยดิ หนุนแม่ได้กล้วยมาให้กินหน่อยไป หาแม่เอาไปเบิ่งแม่เร็วๆ ได้ยินบ่
จะไม่ได้กินอะไรวะนมกับกินแต่ว่าวันนี้หวนแห้ง
เมียมาเลย
หนูมากินกล้วยมาลูกไหม
หาเมียหน่อย
ยังไม่ได้ให้กินกล้วยเลยนะคะวันนี้
เมียไม่ปอนคุณเลย
มามามาแง้ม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  แง้มแง้มคุณแม่ก็จะกินนี่คุณแม่ได้จะกินดีนี่ แง้ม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 หมูหนูจะกินกล้วยนะคะ กินโชว์พี่ FC หน่อยกินกล้วยเดี๋ยวยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ
ครับพี่ FC คนไหนนะครับ เหลือผลไม้เช่นกล้วยนะครับนี่
มีสวนกล้วยใหญ่ๆไหมคะมาฝากหนูหน่อยค่ะหนูกินกล้วยไปแล้วนะคะหนูจะกินต่อยนะคะนี่นะ <laughs> เคี้ยวไม่แหลกเลย นั่นเอาอีกแล้วนั่น ไม่ธรรมดานะคะกินกล้วยได้ด้วย
กินกล้วยได้แล้วนะครับ7 เดือนแล้วครับ
ด้วยด้วยด้วย
แต่ทองอายุได้7 เดือนแล้ว
ปากร้อนๆ
เมียนบ่
7 เดือนแล้วค่ะ นั่นเคี้ยวกล้วยได้แล้ว นั่นเอาอีกแล้วนะคะ
กินนี่นะครับนี่
ได้กินลูกที่3นะคะนี่ลูกที่3กินแต่น้ำนะคะ
กินเยอะเหมือนคุณแม่เลยนะครับ
นั่น
นู่นโอ้ยเก่งยังเลยนี่
นั่นคุณแม่ก็กินด้วย
กินกล้วยได้แล้วนี่เก่งยังเลย คุณแม่กิน
คุณแม่ก็กินด้วย
คุณแม่นี่ เด่นคอกเละเลยนะครับ
พอสเละเลยนะคะ
หมุนนะครับคอกนี่
พอหมุนอีปุ้ยเลย จะมาเอาอีกแล้วจะมาเอาอีกแล้วกล้วยค่ะคุณแม่หนูขอกล้วยหน่อยค่ะ หนูกินกล้วย กินลูกนี้ไปทิ้งบ่ โอ้ไม่ทิ้งเลยลูกนี้ อันนี้ลูกที่4นะคะ <laughs> สงสัยจะอิ่มแล้วค่ะลูกที่4ปกติจะกินแค่4ลูก <laughs> จะกินวันละ4ลูก ลูกนี้ยังไม่เอาเข้าปาก <laughs> เลยจะอยู่แล้ว ใส่เล็กๆเอง ใส่เล็กใส่เล็กอิ่มแล้ว <laughs> ไปแล้ว นี่แล้ว น่าจะมาคอยอีกแล้ว
อืม
แม่ก็จะเอาลูกก็จะเอาคนละลูกมาลูกวะ แม่นะคะหมดแล้วนะคะ ขนมเลยเก่งจังเลยเอาไปกินให้พี่เปียดูหน่อย ลูกที่5นะคะ หมดแล้วโบบี หมดแล้วค่ะ
คือสิแสบเนาะ ยำจับจับจับเลยคือสิแสบเลย
มันจะว่าหมดแล้ว
ไม่แล้วมาแล้วมา คนแต่กล่องไหม
ไม่ขายแบบนี้ไป ขายมันนี้มันแบบนี้
นั่นกล่องมาก็มาแล้วกล่องอยู่วันนี้เอ้าเด็กติดกล้องครับ
เด็กติดกล้องนะคะ เด็กเล่นเกมไหมนี่ เล่นเกมไปไหมคะ
กูไม่มาเลยมันตาย
เดี๋ยวคุณพ่อก็เข้ามาทำความสะอาดค่ะคอกวันนี้คุณพ่อยังไม่ได้มาตรวจคอกเลย มีคุณพ่อมาตรวจคอกเนาะวันนี้เนาะ มาตรวจคอกหนูหน่อยคุณพ่อเอ้ยคอกหนูเป็นยังไงเนาะ คอกหนูเป็นยังไงเนาะ อะไรคะ จ้าจ้า
ยึด ยื ตัวแตก มือคันเนาะ หมูคันนะครับหมูคัน